มาก๊อปแก๊ปถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มจาก tier ซิลก่อนเลยครับ ตอนนี้มัน stop streaming อยู่ปะ pause อยู่นะ
อันนี้เห็นจอกันไหมครับ
โอเคเห็นชัดแจ๋ว พร้อม
เห็นชัดแจ๋วนะพี่
กับ tier silver 2 4 6 8 9 แก๊ง
อันนี้ พร้อม มี9เอง
สลับสลับหน่อยสลับสลับหน่อย ดูทำไมสีมันขี่ๆกันวะ
แป๊บนะ
ทำไมสีฟ้ามันถึงติดกันสองอัน เกิดอะไรขึ้น ลองสลับสลับหน่อยเนี่ยสลับขวาบนอะ
อื ม กันนะ
เห็นเห็นเห็น
ขยับไหมเห็นไหม
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เห็นเห็นโอเคโอเค กดสลับกดสลับ
โอเค อ่ะสลับนะครับ
สลับ อันนี้9 แก๊ง
สลับ
tier ซิลเนาะ
ใช่ครับ
โอเคมาลูกแรกเตรียม
ลูกแรกเริ่มเลยนะครับ
ครับ ลูกแรกแก๊งที่หนึ่งเป็น
ในส่วนของซิกนาย
ซิกนายครับผมซิกนาย <coughs> ชื่อออก แก๊งที่สองลูกแรกเลย
ปึ๊บ
ซิกนายจะอยู่กลับ
อยู่กับโต
โหเจอโต แก๊งสุดท้ายในลูกแรก แก๊งสุดท้ายเป็น
พี่ไดซี่
ไดเอ็กครับโหลูกนี้เดือดจัด
อ่ะพี่ก็ยืนรออยู่ โอเค
โอเคต่อไปเราไปลูกห้าเนาะ
ลู
อ่ะสลับไหมพี่หรือไปเลย
กต่อไปลูกต่อไปสลับหน่อยสลับสักหน่อยสลับหน่อย
อ่ะสลับเลย
พร้อมปะ
อ่ะไป
ลูกห้าแก๊งที่หนึ่ง ตัดหมด
เป็นในส่วนของซัดหมด อยู่ลูกที่ห้า
ลูกห้าแก๊งที่สอง
ห้าครั้งที่สอง
โนมันนี่
ส่วนในส่วนของทางโนมันนี่ อยู่ลูกห้าแก๊งที่สองนะครับ แก๊งสุดท้ายที่จะอยู่ ลูกที่ห้า นั่นก็คือ
SL อ่ะ
เซเรน
สองรอบแล้วสองแก๊งนี้เจอสองรอบแล้วปะ ลูกสุดท้ายก็จะเป็นสามแก๊ง
จะมีของ
เชิ้ตดำซิลเวอร์มิดแล้วก็ออลลี่ นะครับใส่ บันทึกเรียบร้อยแล้วก็ไปเทียโกต่อเลย
เชิ้ตดำ ออไลท์แล้วก็ซิลเวอร์มิดโอเคจุดเสร็จแล้ว ปึ๊บ
ในส่วนของเทียโก
เสียงไม่ได้ อ่ะ
ครับพี่เบบบี้ ซื้อเพลงหน่อยครับ
อืม
ซื้อเพลงหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
เพราะกบมันแปะทีเดียวไม่ได้เหรอ
มันแปะไม่ได้ อืม ไอซีเดลาลิส อืมมีปัญหา ก็จะมีทั้งหมด11แก๊ง เป็นลูกหนึ่งลูกสอง
เป็นสี่
เป็นสี่
ลูกสุดท้ายสาม
ส่วนลูกสาม สามแก๊ง เดี๋ยวผมสลับนะครับพี่ เริ่มเลยไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลย
แก๊งแรก
<coughs> ลูกที่หนึ่ง
ในลูกที่หนึ่ง
แก๊งที่หนึ่ง เป็นอะไร
เป็นไฮครับ
ไฮ
ไฮอยู่ลูกหนึ่ง แก๊งที่สองครับ
โอ้ไดมอนด์เฮด
ในเบิร์นเฮด อยู่ลูกหนึ่ง แก๊งที่สามครับ
รับน้องใหม่ก่อนเลย
ไปในสองของทางออเดย์
เอาเด แก๊งสุดท้ายลูกที่หนึ่ง
แก๊งสุดท้ายลูกที่หนึ่งไป
โอ้โห ของเสียไม่ได้ครับ
เวลาเสียไม่ได้ครับ
ยังก้าหวยล็อก
โทษ
เป็นยังไงครับตะเก็ตแลนด์อาการเป็นยังไงเมื่อกี้ถึงกับไมค์หลุดเลยครับไมค์ลั่นเลยเหรอ
เปล่า
อ๋อเปล่านะโอเค
อาจจะเป็นลูกที่สองนะครับแก๊งแรกแก๊งที่หนึ่งครับ เป็นในส่วนของทาง SMD Femina
ลูกที่สองแก๊งที่สอง
ลูกที่สองแก๊งที่สอง เป็นในส่วนของทาง สายสี่ครับ
แก๊งที่สามที่สอง
เป็นในส่วนของทาง I0 ครับ แก๊งสุดท้ายที่จะอยู่ในลูกที่สองนะครับ
โอเค
ในส่วนของทางบอลเทน
แล้วก็ลูกสุดท้ายจะเป็น
ลูกสุดท้าย
ไร้ลักโจร terrorist นะฮะ
ของโจ โอเค เดี๋ยวผมลงแป๊บนึงครับ
อ่ะงั้นก็ตามนี้เรียบร้อยเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวอัปเดตไว้ในห้องให้ใช่ไหมครับแก๊ป
ได้ครับ
โอเคเจอกันจ้ะ <laughs>